บารมีแห่งพญานาคราช ความลับห้าข้อของบุคคลที่พญานาคอยู่ด้วยแล้วจะพาร่ำรวย หนึ่ง ผู้ที่มีความเชื่อศรัทธาต่อพญานาคด้วยใจที่บริสุทธิ์ ไม่ใช่เป็นเพียงการท้าทาย หากตั้งมั่นที่จะมีทรัพย์ ให้ขอทรัพย์ควบคู่ไปกับการสร้างบุญ เพียงท่านใช้จิตระลึกถึงพญานาค ท่านจะเข้ามาปกปักรักษาในทันทีและร่วมประทานพรสร้างบุญร่วมกับผู้ที่มีความศรัทธา บางคนเกิดอัศจรรย์ฝันเห็นงู ฝันเห็นพญานาคบ่อยครั้ง ให้ท่านขอพร ระลึกถึงและทำบุญ ท่านจะได้รับพรอันประเสริฐ สอง เป็นคนที่มีสัจจะในคำพูดวาจา หากทำได้ถือสัจจะวาจาตนอย่างที่ตั้งมั่นไว้ จะได้รับคุณมหาศาลจากพญานาคบารมีในกายเหลือล้น ผู้คนยกย่องชะตาสูงขึ้น สามารถเป็นใหญ่เป็นโตได้ในอนาคต และสิ่งที่ขอพรไว้จะสำเร็จโดยพลัน สาม คนที่มีศีล คิดดี ตั้งมั่นจิตตนอยู่ในบุญกุศล และคุณงามความดี ไม่เอาเปรียบ เบียดเบียน หรือคิดร้ายผู้อื่น ไม่ขอพรท่านให้ช่วยเหลือในสิ่งที่เลวร้ายเพราะพญานาคท่านคือเทพที่กำเนิดมาเพื่อสร้างบุญและอยู่กับคนที่จิตใจดี สี่ ผู้ที่ระลึกถึงท่านเสมอ หากทำกิจการการค้า ทำงานทุกอาชีพ ให้ระลึกถึงท่าน ขอพรท่าน เหมือนญาติผู้ใหญ่ เหมือนพ่อแม่ กล่าวให้ท่านช่วยเหลือ ขอสิ่งที่ต้องการให้สำเร็จทีละอย่าง เมื่อได้ตามที่หวังให้ทำบุญถวายท่านหรือปฏิบัติธรรม ถวายพญานาคที่คุ้มครอง ความสำเร็จ ความมงคลในชีวิตจะบังเกิดมหาศาลอย่างที่ท่านคาดไม่ถึง และเป็นการเสริมบุญบารมีให้พญานาคที่คุ้มครองเรา ให้ท่านมีบุญเหลือล้นในการคุ้มครองและประทานพร ขอพรท่านให้เป็นมหาเศรษฐี นักบุญ สร้างบุญในพระพุทธศาสนาร่วมกัน ห้า ทุกการทำบุญให้ระลึกถึงองค์พญานาค หมั่นสวดมนต์เสริมชะตาชีวิตคน และปฏิบัติธรรมอย่างน้อยปีละครั้ง เป็นการเปิดความรุ่งเรืองตั้งแต่แก่นแท้ภายในจิตใจ สร้างกุศลให้ชีวิตปรับดวงใหม่ให้กับเศรษฐี แล้วความสำเร็จรอบด้านจะเกิดขึ้นกับคุณอย่างที่คุณไม่คาดคิดด้วยพุทธคุณแห่งความดี พุทธคุณของพญานาค ขอขอบคุณเพจครูปุ๊ย เดอะแองเจิ้ล The Angel Spiritual มาณที่นี้นะคะ ด้วยความเชื่อของครูปุ้ยนะคะ ว่าครูชื่อนาคก็เลยมีบทความนี้ขึ้นมา อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ พี่ฝนก็ขอส่งบทความคลิปเสียงนี้เป็นของขวัญปีใหม่ให้กับท่านครูรุที่เคารพศรัทธาและยึดมั่นในองค์พญานาค ให้ได้รับพรนี้จากคลิปเสียงนี้ให้มากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกท่านได้มีความสุขรับพรปีใหม่กันทุกคนนะคะ จากพี่ฝนนะคะ สวัสดีค่ะ